ที่ศาลาประชาคมบ้านห้วยเล็บมือ ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะคะ พันเอก จักรพงษ์ โพนาแค รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นผู้แทนพลตรีสุคนธรัตน์ ชาวพงษ์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม CSR มอบผ้าห่มกันหนาวส่งต่อความอบอุ่น เป็นของขวัญปีใหม่ปี 2568 ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยและลาว จังหวัดบึงกาฬ จำนวน 200 ผืน และไม้เท้าค่ะ พร้อมทั้งได้กล่าวพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะอากาศหนาวเย็น ซึ่งปัจจุบันหลายพื้นที่ของภาคอีสานขณะนี้เริ่มประสบกับภัยหนาวบ้างแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ สภาพอากาศในช่วงกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าค่อนข้างหนาวเย็นค่ะ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่ติดกับลำแม่น้ำโขง จึงทำให้อากาศยิ่งหนาวกว่าเป็นเท่าตัวค่ะ ซึ่งประชาชนก็มีความยินดีแล้วก็ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะ ซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน หมู่บ้านในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะ จากนั้นรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยคณะและหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน ได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่บ้านห้วยเล็บมือ ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ พร้อมทั้งได้พูดคุยสอบถามถึงความเป็นอยู่และอาการเจ็บป่วยด้วยความห่วงใย รวมไปถึงความต้องการในการช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพ สิ่งของอุปโภคบริโภค ผ้าห่มกันหนาว ไม้เท้า และสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วยค่ะ ทางนี้ก็มีประชาชนนะคะ ต่างก็รู้สึกยินดีและก็ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ